พี่น้องเยอะเลย
แต่เดี๋ยวมาพี่หลวงเชิญครับผม
อ่าเดี๋ยวคุยกับพี่วันชัยก่อนเอาบังติ๊บมาเลยเอาเลยเอาเลยบังติ๊บมาเลยเหมือนกัน
เอาพี่เคเป็นไงน้อง
ครับ
มีเสียวมีจังหวะตื่นเต้นไหมน้องเกมวันนี้
นิดนึงครับ
นิดหนึ่งช่วงไหนช่วงไหนที่คิดว่าเฮ้ยเป็นช่วงที่กดดันเลยตอนที่พี่เขาเดินเร่งมา
ตอนพี่เขาเดินต่อยหมัด
ยกสี่ไหม
ครับ
ยกสี่พี่เขาเร่งมาได้ดีเนาะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเราได้อะนะเราทำเขาล้มใช่ไหมคิดว่าถ้าไม่มีจังหวะล้มแบบนั้นนะครับในยกที่สี่นี่สถานการณ์มันจะเป็นไงน้อง
น่าจะเหนื่อย
น่าจะแย่เนาะ
ตีสามตีสี่โดยปลุกได้นะถ้าอยากแก้มือ
<laughs> อาจารย์สุรัตน์บอกที่สักเป็นไงวันนี้พอใจพอใจผลงานตัวเองไหมน้อง
ครับ
ไปเอาฉี่ก่อนนะ
อ่าที่ใครที่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
อ้าวเดี๋ยวไปเอาฉี่ก่อนได้น้องไปเอาฉี่ก่อนพี่หลวงพี่หลวงไปเอาฉี่ก่อนนะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์อ่าเดี๋ยวให้น้องไปเอาฉี่ก่อนครับเพราะว่า
เอาเอา
พยายามมาฉีด
เงิน
ไอ้จังหวะที่วันนี้นี่ไม่มาบวกบวกหมัดบวกศอกเขานี่คือวางแผนมาจากค่ายเลยใช่ไหมครับ
คือ สถานฟ้านะเคยต่อยกับมวยผมจากดาวนะครับ
ครับครับ
อ๋อเคยต่อยมา
ทีเนี้ย สถานฟ้าชกมวยของเรายังไม่รู้อยู่ไหนเลย แล้วเขามีอาวุธที่อันตรายทุกลูกคือเขามี
อืมครับ ครับ
อืม
ประสบการณ์เยอะ
ครับ
ครับ
ของเราเนี่ยเราทุกอย่างเราก็เตรียมมาแต่กลัวใจเขาอย่างเดียวแต่ผมก็คอยกำชับตลอด แล้วเราต่อยวันนี้เราคือต่อยแบบยางยืด
ครับ
คือต่อยเอาชนะ แต่ผมก็วันนี้คือผมบอกว่าอย่างไงยังไงก็มีเลือดก็ก็มีเลือดนะครับ
อืม
แต่ว่าเราไปแลกกับเขาไม่ได้หรอกเพราะเขามีอันตรายทุก
อืม ครับ
ครับ
ทุกลูกครับทุกลูกทุกลูก
อืม
ด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรต่างๆ ถ้าไปยืนแรกเราเสียเปรียบ
ใช่ใช่ครับใช่เมื่อเสร็จครับเสร็จเสร็จวันนี้
ครับ
วันนี้ผมถามว่าถ้าไปปะทะกับเขาสู้เขาลำบาก
โดยรวมเกมการชกวันนี้เนี่ยพี่หลวงพอใจไหมน้องที่ที่ชกวันนี้ครับเป็นไปตามแผนเลย
พอใจครับพอใจพอใจครับ แล้วเด็กเด็กเจ็บตั้งแต่ยกสองด้วยขาเจ็บกระดูกเขาเจ็บเขาเจ็บ
อืม ครับ อย่างนี้ในใจนี่วางเล็งใครไว้ไหมครับผู้ชกคนต่อไป
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับใครก็ได้ครับ อยากแก้มือพีรพัฒน์ก็ได้
อืม อยากแก้มือกับพีรพัฒน์อืม
อืม น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ก็ก็ได้หมดนะครับ เพราะว่าไปต่อยพิษณุโลกมันมันตีก็คือเวทีมันฝนตกด้วยอะไรด้วย
อืมอืมครับ
ฝนตกด้วย
ครับ
ครับ มันก็เลยไม่ได้ไม่ได้เต็มที่
ก็ยังยังคาใจอยู่เนาะด้วยฟอร์มแบบนี้ก็แหมน่าจะ
ยังคาใจอยู่ครับ ครับกับใครก็ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับครับผม
น่าจะได้เจอกันแหละแบบนี้นะพี่เนาะ
ฝากบอก FC หน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับค่ายมวยเด็ดรัฐและเพชรสมุทรตังนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยครับพี่เพชรยินดีด้วยครับผม
โอเค ยินดีด้วย
บ้านหลังเกม
อ่าเดี๋ยวรอเพชรวันชัยแป๊บนึงนะครับอาชีพนะครับตรงนี้
ความสำเร็จของเพชรวันชัยครับ
ก็จะรอเป็นกำลังใจกันสักหน่อยหนึ่ง